สวัสดีท่านผู้ชม พบกันอีกครั้งนะครับทางช่องคนหน้าตาดีนะท่านผู้ชม ขณะนี้เราอยู่กับแม่ตะเคียนทองนะครับท่านผู้ชม ที่วัดบ้านหลักนะท่านผู้ชมเนาะ เรามาขอตัวเลขกับแม่ตะเคียนทองนะครับก่อนที่เราจะเข้าไปขอตัวเลขเนาะเราก็มาดูบรรยากาศที่วัดกันก่อนนะท่านผู้ชม บรรยากาศร่มรื่นสวยๆนะท่านผู้ชมเนาะ ฝั่งนู้นเป็นประตูเข้าวัดนะท่านผู้ชมเนาะที่เรามองเห็นอยู่เบื้องหน้าขณะในขณะนี้นะท่านผู้ชม นี่คือบรรยากาศนะครับท่านผู้ชมเนาะ ในวัดบ้านหลักนะท่านผู้ชม เราถ่ายทอดบรรยากาศให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันก่อนเนาะก่อนที่เราจะเข้าไปขอตัวเลข กับแม่นางตะเคียนทองนะท่านผู้ชม นี่คือศาลของเจ้าแม่นะท่านผู้ชมเนาะ เราจะเข้าไปขอตัวเลขด้วยกันนะท่านผู้ชม เราก็ขออนุญาตเจ้าแม่ถ่ายทำไว้เรียบร้อยแล้วนะท่านผู้ชมเนาะ นี่คือคำบูชาแม่นางตะเคียนทองนะท่านผู้ชม เราจะเข้าไปขอตัวเลขด้วยกันนะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวเราจะไปดูตัวเลขด้วยกันนะท่านผู้ชม ว่าเราจะมองเห็นตัวเลขตัวไหนนะท่านผู้ชมเนาะ วันนี้แอดมินก็เดินทางมาคนเดียวดั่งเช่นเคยนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะเข้ามาขอตัวเลข กับแม่ตะเคียนนะท่านผู้ชมเนาะเราขอเอาจุดนี้ก็แล้วกันนะท่านผู้ชม แอดมินก็โรยแป้งไว้แล้วแหละเมื่อสักครู่นี้เดี๋ยวเรามาขอตัวเลขด้วยกันนะท่านผู้ชม สาธุแม่ตะเคียนทอง เอา ท่านผู้ชมตัวเลขมาจากไหนนี้ ดูแป๊บเดียว ท่านผู้ชมมันเขียนไว้เลยอะ เลขอะไรท่านผู้ชม เลขห้ากับเลขเก้าใช่ไหม น่าจะใช่เลขเก้านะท่านผู้ชม ห้าเก้าเก้าห้านะท่านผู้ชมเนาะ ตัวเลขอยู่ตรงนี้นะท่านผู้ชมเหมือนคนเขียนไว้นะท่านผู้ชม ห้าเก้าเก้าห้านะท่านผู้ชมเนาะ น่าจะเป็นเลขเก้าแหละท่านผู้ชมตรงนี้ ใช่ไหมท่านผู้ชม ห้าเก้าเก้าห้าหรือห้าสี่สี่ห้านะท่านผู้ชมเนาะ ถ้าตามสายตาแอดมินนะท่านผู้ชม อันนี้เป็นเลขเก้าหรือเป็นเลข บางทีก็มันสี่นะท่านผู้ชม ห้าสี่สี่ห้านะท่านผู้ชมเนาะหรือห้าเก้าเก้าห้านะท่านผู้ชม ใช่หรือเปล่าท่านผู้ชม น่าจะใช่นะท่านผู้ชมเนาะแคปหน้าจอไว้นะท่านผู้ชม แล้วก็ท่านผู้ชมก็ตีตัวเลขเอานะท่านผู้ชมเนาะแต่ตามสายตาแอดมินนะแอดมินว่าเป็นเลขห้าเก้า เก้าห้าหรือว่าจะเป็นห้าสี่สี่ห้านะท่านผู้ชม หรือใครมองเห็นแตกต่าง ก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาล่างคลิปนะท่านผู้ชมเนาะ คุณกำลังอยู่กับเราบนช่องคนหน้าตาดีนะท่านผู้ชมสำหรับตัวเลขที่เรามองเห็นในขณะนี้ ก็เป็นเลขห้าเก้าเก้าห้าหรือว่าจะเป็นห้าสี่สี่ห้านะท่านผู้ชม มองเห็นแตกต่างก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาล่างคลิปนะท่านผู้ชมเนาะ มาบอกแอดมินด้วยก็แล้วกันนะท่านผู้ชม ตัวเลขก็ใหญ่นะท่านผู้ชมเนาะห้าเก้าเก้าห้า ห้าสี่สี่ห้านะท่านผู้ชม หรือท่านผู้ชมมองเห็นตัวเลขเป็นตัวอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาล่างคลิป เห็นเป็นตัวไหนท่านผู้ชมบางทีก็เหมือนเลขเจ็ดเนาะตรงนี้เนาะท่านผู้ชมเนาะ บางทีก็เหมือนเลขเก้าบางทีก็เหมือนเลขสี่นะท่านผู้ชม เลขอะไรเนาะนี้ แต่แอดมินจะ ตีให้ให้หลายตัวเลขก็แล้วกันนะท่านผู้ชม ห้าเก้าเก้าห้าห้าสี่สี่ห้าห้าเจ็ดเจ็ดห้านะท่านผู้ชม นี่เนาะ หรือจะเป็นห้าหกหกห้าก็ได้นะท่านผู้ชมเนาะตัวเลขตรงนี้นะท่านผู้ชม เห็นตัวไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกนะท่านผู้ชม เผื่อมองเห็นไม่เหมือนกันนะท่านผู้ชมเนาะ ตรงนี้ก็เหมือนมีตัวเลขนะท่านผู้ชม ใช่ไหมท่านผู้ชม จะเอาตัวนี้ดีกว่านะท่านผู้ชมเนาะ ตัวนี้ชัดแล้วก็ใหญ่นะท่านผู้ชม ห้าเก้าเก้าห้านะท่านผู้ชมเนาะ ห้าสี่สี่ห้านะท่านผู้ชม ห้าเจ็ดเจ็ดห้าเนาะท่านผู้ชม สามตัวก็จะเป็นสอง เอาตรงนี้มาใส่เลยนะท่านผู้ชมเนาะ ห้าสี่สองนะท่านผู้ชมหรือจะเป็นห้าเก้าสองนะท่านผู้ชมเนาะ ก็ไขว้กันซื้อนะท่านผู้ชม ห้าสองสองห้านะท่านผู้ชมเนาะ เจ็ดสองสองเจ็ดเก้าสองสองเก้า นะท่านผู้ชมถ้าสามตัวก็จะเป็นห้าเก้าสองท่านผู้ชม สองเก้าเก้าสองด้วยนะท่านผู้ชมเนาะ ก็จับตัวเลขไขว้กันเอานะท่านผู้ชม เลขมันเห็นสามตัวท่านผู้ชมมีห้า มีเก้ามีสองท่านผู้ชมเนาะ อันนี้อาจจะเป็นมองเก้าก็ได้มองเจ็ดก็ได้นะท่านผู้ชม ก็อย่าลืมไขว้กันซื้อก็แล้วกันนะท่านผู้ชมเนาะ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดแชร์ให้ทางช่องของเราพบกันบนช่องคนหน้าตาดี อย่าลืมตัวเลขที่บอกไปนะครับเพื่อเป็นแนวทางในงวดนี้นะท่านผู้ชม สำหรับตัวเลขที่เรามองเห็นเมื่อสักครู่นี้นะท่านผู้ชมเดี๋ยวทางแอดมินจะ ซูมให้ดูอีกรอบนึงนะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับตัวเลขที่เรามองเห็นนะท่านผู้ชม ตัวเลขก็อยู่ตรงนี้นะท่านผู้ชมเนาะ ห้าเก้าเก้าห้านะท่านผู้ชมหรือห้าสี่สี่ห้า ห้าหกหกห้าหรือจะเป็นห้าเจ็ดเจ็ดห้า มีเลขสองอีกตัวนะท่านผู้ชมก็จับไขว้กันเอาเลยนะท่านผู้ชม ห้าสองสองห้า เจ็ดสองสองเจ็ดเก้าสองสองเก้า ก็ไขว้กันซื้อนะท่านผู้ชม ก็อย่าลืมนะท่านผู้ชมเนาะไขว้ไขว้ตัวเลขซื้อเอานะท่านผู้ชมเนาะ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดแชร์ทางช่องของเรา พบกันบนช่องคนหน้าตาดีนะครับสำหรับคลิปนี้เราคงบอกท่านผู้ชมว่าบ๊ายบาย